สื่อการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาจีน วันนี้เหล่าซือจะมาสอนการเขียนลำดับขีดคำว่า
西瓜 西瓜 ที่แปลว่าแตงโม เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การเขียนลำดับขีดภาษาจีนคำว่า 西瓜 ที่แปลว่าแตงโม ลำดับขีดที่ 1 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 ขีดที่ 6 ตัวอักษรตัวที่ 2 ขีดที่ 1 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 ขีดที่ 3 ขีดที่ 4 ขีดที่ 5 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ เข้าใจหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้ว ให้เด็กๆ เขียนลำดับขีดภาษาจีนคำว่า 西瓜 ลงในสมุดเล่มเล็ก พร้อมกับวาดภาพระบายสีประกอบให้สวยงาม เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ถ่ายรูปส่งในโน้ตเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ 再见 再见。